สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูสุภัตรางามงอนหรือคุณครูน้ำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับของใช้ประจำตัวเด็กๆกันค่ะ ของใช้ประจำตัวเด็กๆที่จะต้องมี หนึ่ง แปรงสีฟัน ยาสีฟันค่ะ สอง กระเป๋านักเรียนค่ะ สาม รองเท้านักเรียนค่ะ และ สี่ ที่นอนของนักเรียนเองนะคะ เมื่อนักเรียนใช้ของใช้ประจำตัวของนักเรียนเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะต้องเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ โดยคุณครูจะมีสัญลักษณ์ประจำตัวให้กับเด็กๆค่ะ ให้เด็กๆนำของใช้ที่เด็กๆใช้แล้ว เก็บให้ถูกที่ถูกสัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปของใช้ประจำตัวของเด็กๆเองหนึ่งอย่าง แล้วระบายสีอย่างสวยงามมาส่งคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ